โอเคนะครับ ก่อนที่จะเข้าถกประเด็นเนี่ย วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือวันเสาร์ ซึ่งเป็นวันแรกนะครับที่รถท้องถิ่น สี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์หก ศิลาอาสน์ สวรรคโลก ศิลาอาสน์ กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่ง หลังจากปิดไป สาม ปีเต็ม เพราะว่าโควิดระบาดนะครับ ตอนนี้รถท้องถิ่น สี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์หก ก็เปิดให้บริการวันแรกนะครับ คนไปเยอะมาก และมีช่อง YouTube นะครับ หลากหลายช่องมากนะครับ ไปด้วยนะครับ ยกตัวอย่าง เอาเท่าที่ผมจำได้นะ นะครับ นิกเกอร์พาทัวร์นะครับ สเตชันคนบ้ารถไฟ ส่วนพี่แม็กเนี่ยนะครับ เขาไม่ได้ไป เขาเป็นการโปรโมทคลิปจากในกลุ่มพี่เขาเองนะครับ และผมไม่รู้ว่าช่องบ้านโป่งสเตชันเนี่ยเขาไปด้วยไหม เพราะว่าเขาลงคลิปไปล่าสุด หนึ่งหนึ่งสอง ผ่าน ไล่เกตดาวนะครับ ผมไม่รู้ว่าพี่เขาไปไหมนะครับ และผมไม่รู้ว่าเขากลับ เขานั่งกลับ หนึ่งหนึ่งสอง มาเลยหรือเปล่า หรือว่าเขาไปแค่เด่นชัยแล้วก็ไม่นั่งรถท้องถิ่น สี่ศูนย์ห้า นะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โห คนไปเยอะมากนะครับ แน่นน่ะนะครับ สามตู้นะครับ คนแน่นมากนะครับ มีทั้งนั่งและก็ยืนนะครับ ถ้านั่งเต็มเนี่ยต้องโตยืนอย่างเดียว นะฮะ เออ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับ นะ ที่เปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบนะครับ ส่วน หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์หก รถเร็วเนี่ยใช้ดีเซลรางเหมือนกัน ผมไม่รู้ว่าจะเปิด ตอนไหนวันไหนนะครับ แล้วก็ด่วนพิเศษ สามสี่ เนี่ย ซึ่งเป็น เอ่อ ด่วนพิเศษที่ไปสวรรคโลกเหมือนกัน เพราะว่า ตอนนี้ก็เป็นกรุงเทพอภิวัฒน์อภิวัฒน์เนาะ ก็เป็นกรุงเทพอภิวัฒน์ สวรรคโลกศิลาอาสน์นะครับ อ่า ซึ่งหลายคนเนี่ยยังไม่รู้นะครับว่าขบวน สามสี่ เนี่ยไปสวรรคโลกด้วย เอ้าพี่มันไปได้ไงอ่ะ ก็แต่ก่อนเนี่ยขบวนสามเนี่ยนะครับ แต่ก่อนมันเป็นกรุงเทพเนาะ กรุงเทพศิลาอาสน์เนี่ย พอไปถึงตรงชุมทางบ้านดาราปั๊บ ก็จะไปแยกนะครับ ไปสวรรคโลกก่อน แล้วย้อนกลับมาเป็นขบวนสี่ แล้วย้อนกลับไปเป็นขบวนสามไปที่ศิลาอาสน์อย่างเงี้ย โอ้โห มันซับซ้อนมากนะฮะ มันซับซ้อนจริงๆนะครับ หลายคนไม่รู้ไง ผมก็เลยพูดให้ฟังนะครับ ว่าสามสี่เนี่ยก็ไปสวรรคโลกเหมือนกันนะนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าที่ไปสวรรคโลกเนี่ยจอดสถานีอะไรบ้าง แต่สวรรคโลกเนี่ยมันเป็นสถานีปลายทางอยู่แล้ว ต้องจอดอยู่แล้ว นะฮะ โอเค ก็ต้องรอดูกันนะครับว่าขบวน สามสี่ หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์หก กรุงเทพอภิวัฒน์ศิลาอาสน์เนี่ยนะครับ มันเหมือนกันนะครับ มีสี่ขบวนด้วยกันนะครับ จะได้กลับมาเปิดวันไหนนะครับ ซึ่งผมขอย้ำตรงนี้ก่อนว่าถ้าผมมีโอกาสจริงๆเนี่ยผมไปแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับท่านผู้ชมได้เห็นรีวิวการเดินทางแน่นอนนะครับรถท้องถิ่นสี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์หกผมจะนั่งไปกลับนะครับก็คือจากศิลาอาสน์สวรรคโลกแล้วก็มาย้อนกลับมาไปที่ศิลาอาสน์อย่างเนี้ยแน่นอน นะฮะเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูแต่มันต้องถึงเวลาก่อนนะนะครับตอนนี้ผมก็ได้แค่ได้แค่ถ่ายรถไฟไปเท่านั้นนะครับยังไม่ได้ไปไหนเพราะว่าโรงเรียนผมเปิดอยู่ยังไม่ได้ปิดเทอม นะครับนะโอเคก็นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชื่นใจนะนะครับชื่นใจนะฮะที่สายสวรรคโลกเนี่ยกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่ายังพอมีคนมาใช้บริการกันเยอะพอสมควรนะครับโอเค เรื่องที่จะพูดก็นี่แหละฮะเป็นเรื่องที่น่ายินดีเหมือนกันนะครับโอเคแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับวันนี้เนี่ยไปงานบวชวัดชัยมงคลนะครับก็เป็นงานบวชของพี่ชายผมเองนะครับผมจำชื่อพี่เขาไม่ได้นะครับผมก็เลยถือโอกาสเนี่ยถ่ายรถไฟมาให้ท่านผู้ชมดูห้าขบวนในคลิปเดียวตอนแรกเนี่ยกะว่าจะลงทีละคลิปนะครับผมถ่ายมาห้าคลิปเนาะจะลงทีละคลิปแต่ไปมาๆเนี่ยผมก็เลยเอามารวมกันเลยนะครับซึ่งผมทำอย่างเงี้ยครั้งแรกนะครับ เอารถไฟเนี่ยที่ถ่ายมาห้าคลิปเนี่ยมารวมกันในคลิปเดียวก็คือ สองศูนย์สอง สี่ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง และด่วนพิเศษที่เจ็ด นะครับนะก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะชอบใจกันนะครับก็เพิ่งไปถ่ายครั้งแรกเหมือนกัน นะครับแต่คงไปครั้งเดียว นะครับเพราะว่าผมจะอยู่ที่ชุมแสงแล้ว นะครับหรือไม่ก็อาจจะไปอยู่ที่อื่นแล้ว นะฮะอ่าโอเค ผ่านไปนะครับ กลับเข้าสู่ถกประเด็นนะครับถกประเด็นเนี่ยก็ คลิปที่แล้วเนี่ยก็พูดถึงเรื่องการเมืองนะครับมา อี พี นี้เนี่ยก็พูดถึงเรื่องการเมืองกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับอย่างที่บอกไปว่าเมื่อวันที่สิบสามกรกฎาคมเนี่ย นะครับไปมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีไอ้เหี้ยกูอะเลือกพรรคก้าวไกลผมกล้าพูดเต็มปากเลยว่าผมเลือกก้าวไกลทั้งสองใบและท่านผู้ชมล่ะเลือกพรรคไหนก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้คือพรรคเนี้ยมันเป็นพรรคที่ที่ที่พวกกูเลือกมาแล้วมันติดปัญหาอะไรอีกเนี่ย ทำไมอ่ะ กกต.ทำไมต้องส่งเรื่อง ปมถือหุ้นสื่อมันผิดที่อะไรวะทำไมอ่ะมันคิดว่าการถือ ปมหุ้นสื่อมันผิดหรอไอ้เหี้ยถ้าความจริงมันไม่ผิดหรอกนะเว้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแก้มหนึ่งสองกูเข้าใจว่าพรรคก้าวไกลอ่ะเขาอาจจะแก้มหนึ่งสองในทางที่ดีไม่ใช่ล้มล้างการปกครองพวกมึงก็คิดกันหน่อยสิพวกมึงคิดสักแต่ว่าล้ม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 การปกครองไอ้เหี้ยถ้าล้มการปกครองจริงๆขึ้นมาทหารแม่งไม่ยิงประชาชนหรอไม่เหมือนปีหกสามหรอที่เอา ปืนยิงแก๊สน้ำตากับรถฉีดน้ำมาฉีดพวกกูอะ ฮะมันไม่เหมือนหรอครับ เหมือนอย่างนั้นนะเหมือนเหมือนเป็นการทำรัฐประหารอย่างนั้นเลย นะฮะก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับนะพอหลังจากเนี่ยที่พิธาแพ้โหวตนายกเนี่ยข่าวมันแพร่ไปทั่วโลก นะครับตอนแรกเนี่ยอยู่แค่ประเทศไทยนะแต่มันดังไปไกลถึงต่างประเทศอะท่านผู้ชม ทั่วโลกอ่ะ นอกจากประเทศไทยก็เพื่อนบ้านอาเซียนเราต่างประเทศก็อังกฤษสหรัฐอะไรพวกเนี้ยเขารู้กันหมด และเขาบอกด้วยว่าประชาชนน่ะเขาเลือกมา ทำไมพวกมึงไม่ให้เขาจัดตั้งรัฐบาลสักที เออนี่แหละมันเป็นปัญหา นะครับและอย่างหนึ่งไอ้วันที่โหวตนายกเนี่ยคนที่ชื่อชาดาเนี่ยนะครับสสจากพรรคภูมิใจไทยอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีมันมานะครับมันมาพูดเรื่องไอ้เรื่องมหนึ่งหนึ่งสองด้วย และอย่างหนึ่งมันท้าด้วยนะให้เอา มันท้าด้วยว่ากูยอมเป็นโจรผมไม่ยอมเป็นโจรเออแล้วแบบว่าเอาทหารมายิงให้หมดให้หมดตัวเลยอะไรของมันก็ไม่รู้ นะครับมันพูดแบบว่าเหมือนมันพูดย้ำย้ำพรรคก้าวไกลอ่ะไอ้เหี้ยแล้วพรรคก้าวไกลอ่ะอึ้ง ทุกคนอึ้งพรรคก้าวไกลก็อึ้ง ไม่ว่าจะเป็นรังสิมันต์โรมเอ่อวิโรจน์พิธาแล้วก็คนที่อยู่ในสสก้าวไกลเนี่ยอึ้งกันหมดเลยนะฮะแล้วพิธาก็มีการโต้กลับว่า คือทำไมต้องเอา ประเทศ สองประเทศสหรัฐกับอเมริกามาเปรียบเทียบกันนะครับนี่คือสิ่งที่พิธาพูดในตอนนั้นนะครับแล้วมันจะให้เหมือนหกตุลาเหรอฮะ จะให้เหมือนหกตุลาสิบสี่ตุลาเหรอฮะที่มีการทำที่มีการสูญเสียมากที่สุดนะครับประมาณเก้าสิบเก้าศพหรืออาจจะมากกว่านั้นเป็นร้อยเป็นล้าน นะครับเป็นร้อยเป็นล้านศพก็ได้ในตอนนั้นน่ะหกตุลาสิบสี่ตุลาหก เออนั่นแหละนะครับ แล้วหกตุลาปีที่แล้วอ่ะกราดยิงหนองบัวลำพู มันมาเกิดกับวันเดียวนะครับวันที่คนเนี่ยเสียชีวิตเยอะเพราะทหารตำรวจที่มายิงประชาชนนั่นเองและปีห้าเจ็ดเนี่ยก็มาทำรัฐประหาร ยิงพวกกูไปตั้งกี่ศพก็ไม่รู้ กูขอให้เวรกรรมที่พวกมึงเนี่ยทำกับพวกกูเนี่ยขอให้มึงตายไปให้มันส่งผล นะครับผมไม่ได้แช่งนะคนที่ฆ่าเนี่ยนะครับคนที่ยิงเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารหรือตำรวจเนี่ยผมบอกเลยว่าตายไปเนี่ยไปที่ไม่ดีแน่นอน นะครับผมพูดให้ฟังมาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะทำอะไรทำได้นะครับแต่คุณต้องรู้ด้วยว่ามันสมควรทำหรือเปล่าเท่านั้นอุ๊ยมันสมควรทำหรือเปล่าเท่านั้นเอง นะครับต้องดูด้วยว่าเอ้ยควรคือความจริงอ่ะการที่โพสต์เรื่องเออเขาเรียกว่าอะไรนะการเมืองในเฟซอ่ะมันผิดไหมมันก็ไม่ผิดแต่มันมีสสคนหนึ่งจะแจ้งความทุย ไอ้เหี้ยแจ้งความทำควยแหละพวกกูเป็นแค่ประชาชนมือเปล่ามึงเป็นสสมึงจะมาแจ้งพวกกูจับหาพ่อมึงเหรอ มึงแจ้งทำไมไอ้เหี้ยทำไมกูโพสต์การเมืองไม่ได้ ผิดเหรอครับ มันมีกฎหมายไหม กูว่ามันมี นะฮะกฎหมายคุกควยอ่ะ นะฮะขอด่าไม่เลยกฎหมายคุกควยไอ้มหนึ่งหนึ่งสองปะที่มึงใจเล่นพวกกูเนี่ยควยมากไอ้เหี้ย แค่โพสต์นู่นนี่นั่นหมิ่นพระมหากษัตริย์นู่นนี่นั่นมึงก็หาว่าเป็นมหนึ่งสองกูถามจริงมหนึ่งหนึ่งสองมันมีไว้เพื่ออะไรวะเพื่อเหี้ยอะไรวะ มันมีไว้ทำส้นตีนอะไรไอ้มหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยฮะ มึงมีทำควยอะไรฮะคลิปนี้มีคำหยาบนะครับขออภัยในคำไม่สุภาพต่อ มีทำไมมหนึ่งสองมีทำไม ไอ้เหี้ยความจริงมันไม่น่ามีหรอกไอ้มหนึ่งสองคุกควยเนี่ยไอ้เหี้ย พี่กูที่เขามาชุมนุมเนี่ยว่าจะเป็นคนที่อยู่กลุ่มทะลุฟ้าแนวร่วมธรรมศาสตร์ประชาไทยหรือกลุ่มอื่นๆทะลุแก๊สอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยทะลุแก๊สเป็นแค่เด็กเยาวชนนะเว้ย ไอ้สัตว์แม่เขายังติดคุกได้อ่ะมึงคิดดูไอ้เหี้ยอาจจะแค่ศาลเยาวชน นะครับแต่คนที่อายุเยอะเนี่ยยี่สิบกว่าขึ้นไปเนี่ยติดคุก ไอ้เหี้ยติดคุกไม่ใช่วันเดียวนะปีเป็นปีอ่ะไอ้สัตว์เป็นปีหนึ่งปีสองปีทุยไอ้เหี้ยถ้ามากกว่านั้นนะสิบห้าสิบหกปีเลยมั้งกับไอ้มหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย กูถามจริงมหนึ่งสองมันมีกฎหมายเหี้ยอะไรบ้าง กูอยากรู้มหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันคือกฎหมายอะไรวะ ไอ้เหี้ยมึงลองไอ้โทษท่านผู้ชมลองคอมเมนต์บอกมาหน่อยที่ว่ามหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยความผิดมันคืออะไรนะครับคอมเมนต์มาได้สำหรับคนที่รู้จริงๆนะครับเอาคนที่รู้จริงๆนะไม่ใช่พูดมาแบบพลอยๆไม่เอา นะครับไม่เอานะฮะ อย่างที่บอกนะครับว่าการเมืองมันเข้มข้นจริงๆตอนนี้นะครับนะ ก็ท่านผู้ชมเนี่ย ไปชุมนุมได้นะครับแต่ผมขอฝากไว้อย่างหนึ่งระมัดระวังตัวเองให้ดีเพราะว่าบางทีเนี่ยตำรวจอ่ะคุกควยนะครับตำรวจหัวควยเนี่ยอาจจะเอารั้วมากั้น นะครับและที่สำคัญมันทำยิ่งกว่านั้นก็คือเอาตู้คอนเทนเนอร์ นะครับมาขวางไม่ให้พวกกูไป ไอ้เหี้ยอย่างปีที่แล้วอ่ะหกสี่หกห้ากลุ่มทะลุแก๊สอ่ะไปจะไปบ้านประยุทธ์ใช่ไหมไอ้เหี้ยปาไปแม่งตำรวจแม่งกลัวส้นตีนไอ้เหี้ยเข้าไปทุบตีอ่ะใช้กระมองตีอ่ะกูถามจริงจิตใจพวกมึงอำมหิตมาก ไอ้สัตว์แล้วมึงยิงปืนเนี่ยยิงปืนแก๊สน้ำตาเนี่ยไอ้เหี้ยบางคนแม่งโดนตรงเนี้ยตรงท้องตรงหัวใจและพี่กูอ่ะพี่คนนึงอ่ะตาบอดข้างนึงอ่ะไอ้เหี้ย มึงคิดดูดิต้องแม่นขนาดไหนถึงยิงตาพี่ชายกูได้อ่ะ ไอ้สัตว์จังไรตำรวจอ่ะ แต่ผมก็เข้าใจนะว่าบางคนน่ะเขาไม่ได้อยากทำอย่างนั้นเลยถ้าเราคิดบวกนะอันนั้นคิดลบถ้าเราคิดบวกนะไอ้เหี้ยตำรวจที่เข้ามาปืนฉีดน้ำยิงแก๊สน้ำตาเนี่ยเขาไม่ได้อยากทำร้ายประชาชนกันเองอะแต่เขาถูกบังคับเพราะว่านายสั่งมาเท่านั้นเองอะท่านผู้ชม เพราะว่าตำรวจบางคนเนี่ยก็อยู่ฝั่งประชาธิปไตยนะไม่ได้อยู่ฝั่งเผด็จการอย่างเดียวแต่ส่วนใหญ่นะครับตำรวจไทยไม่อยู่เผด็จการ ส่วนน้อยที่อยู่ฝั่งประชาธิปไตยคือตนเองอ่ะเป็นตำรวจนะแต่ไม่ได้แฝงอ่ะแต่เป็นแต่เหมือนประชาชนอ่ะเข้ามาดูว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยบ้านเมืองเป็นยังไงมีการสูญเสียอะไรเกิดขึ้นไหมเอออย่างเงี้ยตำรวจที่ดีมันก็มีนะ ไอ้เหี้ยแต่ตอนที่ไปชุมนุมอนุสาวรีย์อ่ะมันมีตำรวจคนหนึ่งนะครับแฝงตัวเข้าไปในกลุ่มชุมนุมทะลุฟ้าผมจำได้เลยและมันวิ่งเข้าไปอยู่หลบหลังกองตำรวจที่มาดัก จังไรปะไอ้เหี้ยจังไรอ่ะอย่างนั้นอ่ะจังไรมาก นะฮะ มันไม่สมควรไอ้เหี้ยถ้ามึงอยู่ฝั่งประชาธิปไตยมึงมาอยู่ถ้ามึงอยู่สลิ่มมึงก็อยู่ไปแค่นั้น กูอะอยู่ฝั่งประชาธิปไตยคลิปนี้สำหรับคนที่อยู่ฝั่งประชาธิปไตยไม่ใช่สลิ่มนะครับสลิ่มเชิญปิดคลิปไป นะครับผมฝากไว้ นะฮะนี่คือสิ่งที่ผมจะพูดอัดอั้นใจมานานแล้วกูอยากเห็นประเทศไทยไปในทางที่แย่เอ้ยไปในทางที่ดีขึ้นไม่ใช่แย่ลงแย่ลงเหมือนทุกวันนี้ บ้านกูก็จนไอ้เหี้ยหาเงินแทบจะไม่ได้ มึงให้พรรคก้าวไกลเนี่ยมาเป็นรัฐบาลใหม่ไม่ดีกว่าเหรอสวหัวควยไอ้เหี้ยงดออกเสียงฉันไม่โหวตสพเอ้ยฉันไม่โหวตนายกและปีหกสองมึงโหวตหาพ่อมึงเหรอ ไอ้สัตว์แหมประยุทธ์โหวตโหวตโหวตพิธา สายกลางเดินสายกลางกลางควยแม่มึงดิสัตว์ กลางตรงไหนมึงอธิบายมาที่ไอ้สวคนที่มันอยู่สายกลางเนี่ยกลางควยอะไรวะ ฮะ มึงอธิบายกูมานะครับกูอยากรู้สายกลางนี่คือไงกลางตามประยุทธ์อย่างเงี้ยเหรอมึงเห็นเขาทำมึงก็ทำอย่างนี้เหรอฮะ กูว่าใช่ว่ะ มันต้องมีสวบางคนน่ะไอ้เหี้ย และอย่างหนึ่งตอนที่เมื่อวันที่สิบสามที่ผ่านมาเนี่ยมันมีสสคนหนึ่งนะครับพูดมาพูดแบบไม่คิดอะส้นตีนคิดอะไอ้เหี้ย <coughs> บอกกับพรรคก้าวไกลแล้วก็อีกเจ็ดพรรคที่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลบอกว่าอะไรนะอย่าเคารพเสียงประชาชนสิบสี่ล้านให้เหมือนสามสิบล้าน สามสิบล้านเสียงคุย ไอ้เหี้ยพวกกูเลือกมา ทำไมอ่ะ ทำไมมันติดปัญหาตรงพวกมึงล่ะก็เพราะพวกมึงเป็นคนโหวตไอ้เหี้ยสวอ่ะมันไม่ควรมีด้วยซ้ำผมกล้าพูดตรงนี้เลยว่าสวที่โหวตนายกเนี่ยมันไม่ควรมีด้วยซ้ำอ่ะ ผมพูดจริงๆนะครับ ผมพูดจริงๆสาระ นะครับสาระเลยนะครับมันไม่สมควรมีจริงๆนะฮะ เฮ้ย พูดเรื่องการเมืองทีไรแม่งหัวร้อนทุกที นะครับหัวร้อนทุกทีเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งหนึ่งวันที่สิบเก้าถ้าเกิดว่าพิธา หรือว่าพิธาเนี่ยอันนี้ผมเดานะเป็นการเดาเล่นๆนะครับไม่ได้เดาจริงจังขนาดนั้นถ้าเกิดพิธาแพ้โหวตสามรอบสาม สามครั้งนะครับก็เรียบร้อยไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลไอ้เหี้ยประยุทธ์อ่ะไอ้สัตว์เก้าปีแล้วเมื่อไหร่มึงจะออกวะ ไอ้สัตว์ให้ให้คนรุ่นใหม่ได้ทำงานบ้าง ให้คนรุ่นใหม่ได้เข้ามาบริหารประเทศบ้างจะได้ดีขึ้นแต่ก็ต้องขอบคุณมึงที่มึงสร้างรถไฟฟ้าให้พวกกูได้ใช้เออกูขอบคุณ แต่มึงอยู่มาจะครบแปดครบแปดปีเก้าปีแล้วอ่ะมึงออกไปเถอะกูว่าแหละรวมถึงประวิตรอนุทินด้วย ออกไปเหอะเชื่อกูให้คนใหม่มาบริหารนะดีที่สุดแล้วมึงคิดดูว่าถ้าเกิดอนาคตเราอยู่ในยุคที่มีประยุทธ์เนี่ยแล้วเด็กรุ่นหลังที่เกิดใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีความคิดเห็นยังไงเขาจะโตมาแบบไหนล่ะ เออเราต้องคิดอย่างนี้ด้วย นะครับไม่ใช่คิด ลบอย่างเดียวต้องคิดบวกคิดลบ นะครับนะโอเคเรื่องที่หนึ่งผ่านแม่ยาวเชียวเรื่องที่สอง นะครับ เรื่องที่สองเนี่ยอันนี้เป็นเหตุการณ์นะครับต่อจากคลิปที่แล้วสะพานถล่มนะครับแถวลาดกระบังนะครับคือคอนกรีตเนี่ยมันรองรับน้ำหนักไม่ไหวนะฮะมันก็เลยทับลงมาเลย ตกลงมานะครับแล้วไม่แล้วตอนนี้เนี่ยเหมือนมีการพบศพกลิ่นเน่านะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าเป็นหมาหรือคนนะครับถ้าเป็นสัตว์เนี่ยโอ้โหเสียใจมากนะครับเหตุการณ์แบบนี้ถามว่ามันมีใครอยากให้เกิดขึ้นไหมล่ะแบบ มันเป็นสะพานที่แบบว่าจะสร้างเสร็จแล้วอ่ะแล้วถล่มลงมาแถวอ่อนนุชลาดกระบังถามว่ามันมีใครอยากให้เกิดการนี้ไหมก็ไม่มีหรอก ไอ้เหี้ยเหมือนกันสึนามิอ่ะเมื่อปีสี่เจ็ดอ่ะปีที่ผมเกิดพอดีด้วยนะมันมีใครอยากให้เกิดขึ้นไหมก็ไม่มีมันเกิดขึ้นเพราะธรรมชาตินะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเกิดขึ้นเพราะว่ารองน้ำหนักไม่ไหวเท่านั้นเอง นะครับตอนนี้ก็น่าจะหาศพเจอแล้วมั้งศพที่กลิ่นเน่าอ่ะนะครับก็ ขอให้คนที่เสียชีวิตจากการโดนสะพานเอ้ยสะพานทับเนี่ยขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี นะครับเรื่องที่สองผ่านวันนี้มาไวไปไวนะเนี่ยเรื่องที่สาม นะครับ เรื่องสามเนี่ย รู้สึกว่า เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนึกก่อน โอเคเรื่องที่สามนะครับเรื่องสามเนี่ยเออ เรื่องสามเนี่ยนะครับขอเป็นเรื่องรถไฟนะครับก็รถไฟเนี่ย คิว เอส วาย เนี่ยครบห้าสิบคันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับนะความจริงมันไม่ได้เป็นประเด็นหรอกแต่ผมยกมาพูดให้เป็นประเด็นเท่านั้นเอง <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่ใช่นะครับผมพูดก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหัวจักรรถใหม่ คิว เอส วาย เนี่ยตอนนี้เนี่ยเริ่มให้บริการหมดแล้วนะครับไปทำรถด่วนด่วนพิเศษแล้วก็รถสินค้านะครับรถสินค้าด่วนดำเอ่อรถก๊าซนะครับก็ได้ คิว เอส วาย แล้วนครสวรรค์บางละมุง นะครับแล้วก็บ้านป่าหวายมาบตาพุดคอนเทนเนอร์สีเหลืองอ่ะ นะครับ อ่า ก็มีคนคอมเมนต์มานะครับว่าเลิกใช้หัวจักรเก่าสักทีคือผมอยากจะบอกว่าหัวจักรเก่าอ่ะมันก็ดีอยู่แล้ว นะครับเอ้าทำไมผมพูดอย่างนี้ล่ะก็มันดีอยู่แล้วผมก็เสียดายนะที่ คิว เอส วาย เนี่ยจะได้เข้ามาแทนที่ผมก็เข้าใจแต่ถ้าเกิดว่า คิว เอส วาย เนี่ยเข้ามาทำทุกขบวนล่ะรถด่วนด่วนพิเศษรถธรรมดาชานเมืองอย่างเงี้ยแล้วหัวจักรเก่าเนี่ยอาจจะเป็นซากก็ได้ อาจจะทิ้งไว้ให้พวกเราดูได้คนรุ่นหลังดูก็ได้เหมือนซากรถไฟเก่าๆอ่ะนะครับให้คนรุ่นหลังดูได้ศึกษาดูอย่างเงี้ยซึ่งผมไม่อยากให้เกิดขึ้นแบบนั้นผมอยากให้มันมีไปเรื่อยๆ นะครับโรงรถจักรบางซื่อมักกะสันอะไรต่างๆเนี่ย นะครับมีหัวจักรเต็มไปหมดเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ไปทำสีใหม่สีเก่าเอาไปทำให้ใหม่เอี่ยม นะครับ เฮ้ พูดถึง Alstom สี่สองสอง นะครับ ตอนนี้ไม่รู้ ตอนนี้ไม่รู้ว่า เป็นไงบ้างนะครับ ไปชนกับริ้วของเจ็ดสองหกที่จากโกสีนารายณ์นะครับ มันผ่านมาหลายวันแล้ว นะครับ ถ้าเกิดว่าออกตัวมาใหม่ก็คงดี นะครับ รถไฟเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนเพื่อนสนิทเรานั่นแหละ นะครับ เวลาเราไปไหนเนี่ย ต่อให้รถไฟจะล่าช้าเนี่ย ผมก็ไม่โกรธเลยนะครับ เพราะว่ามันเกิดขึ้นอยู่แล้ว หลายคนบ่นไงว่า เฮ้ยพี่รถไฟไทยทำไมมันไม่ตรงเวลา มันเป็นเรื่องปกติ อย่าไปซีเรียส มันเป็นเรื่องปกติ บางทีรถไฟล่าช้ามาร้อยอ่ะ ผมยังไม่รู้สึกโกรธเลย นะครับ ผมไม่รู้สึกโกรธเลย เพราะว่ามันต้องเกิดขึ้น ต่างประเทศอาจไม่มี แต่ประเทศไทยมีไง เออ มันเป็นเอกลักษณ์ของรถไฟไทยที่จะล่าช้าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ท่านผู้ชมคิดซะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา เรื่องธรรมชาติแล้วกัน อย่าไปคิดว่าเฮ้ย รถไฟต้องตรงเวลาทุกสถานี มันก็ไม่เชิงอย่างนั้นหรอก นะครับ โอเคแหละ ต้นทางตามเวลา แต่พอออกจากลพบุรีนครสวรรค์มาอาจจะเสียเวลาอย่างเงี้ยก็เป็นได้ นะครับ เป็นทุกขบวน นะครับ ผ่านชุมแสงเนี่ยตามเวลาเสียเวลามาก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ย นะฮะ เออ ต้องคิดอย่างนี้ นะครับ โอเค ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มยี่สิบเจ็ดโอ้โห อัดคลิปมายี่สิบนาทีอ่ะท่านผู้ชมนะครับ บางวันอัดคลิปเยอะอัดคลิปน้อย นะฮะ โอเค เรื่องที่สามผ่าน เรื่องที่สี่นะครับ อันนี้เนี่ยพูดถึงไฮโซปิงอีกแล้วนะครับ ไฮโซปิงเนี่ยผมขอเท้าความก่อน เฮ้ยมันฝนตกเลย รีบพูดรีบไปนะครับ ไฮโซปิงเนี่ย เป็นคนที่แบบว่าเป็นเด็กใส่แว่น นะครับ เขาก็เป็นผู้ใหญ่แหละ แต่เขาทำตัวเหมือนเด็กนะครับ มีอยู่คลิปหนึ่งนะครับ ที่เขาเนี่ยไปนั่งกินอาหารกับแฟน แล้วข้างๆโต๊ะเขาเนี่ยมันไม่มีคนก็คืออาหารมันเหลือ แล้วพี่ไฮโซปิงเนี่ยนะครับเขาก็ตักมานะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าในคลิปตอนนั้นเนี่ยเขามีการเตรียมกันหรือเปล่า หรือว่าไม่ได้เตรียมกัน นะครับ อาจจะเตรียมแบบว่าก่อนที่เขาจะลงไปว่าเฮ้ยพี่ผมขอทำคอนเทนต์เอ่อ เอาขนมจากโต๊ะข้างพี่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งจะบอกว่ามันสิ่งที่พี่เขาทำเนี่ยมันถูกไหมผมมองว่ามันก็ไม่ถูก ถ้าเกิดว่าพี่เขาสองคนที่อยู่ข้างเนี่ยนั่งกินอยู่ แล้วเขามาแบบว่าอะไรอ่ะ พี่เขามากินน่ะเขาจะรู้สึกยังไงวะไอ้เหี้ยเออต้องขออนุญาตก่อนนี้ว่าพี่ผมขอกินนะถ้าเขาให้คือให้ถ้าไม่ให้ก็อย่าไปขอดีกว่า นะฮะ ไฮโซปิงเนี่ยเป็นเด็กน่ารัก น่ารักมาก นะครับ เป็นเด็กแหละอืมเหมือนเด็กเลย นะครับทำตัวเหมือนเด็กนะครับซึ่งผมอยากจะบอกว่า และอย่างหนึ่งเขาทำคลิปลงโซเชียลเอ้ยลงในเพจเขานั่นแหละ นะครับก็คือเวลาเครียดเขามักจะไปหาที่พักผ่อนเอออย่างนั้นนะพี่คิดดี นะครับ คิดดีแล้ว นะฮะ นะครับอ่าโอเค วันนี้ก็ขอล่ำลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องรถไฟไทยกับ ฮาร์ทบีท จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยนะครับ ถ้าถ่ายขบวน เก้าถึงห้าหนึ่ง ได้ ถ่ายแน่นอนนะครับ ถ้าถ่ายไม่ได้ เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าจะถ่ายวันไหนนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอล่ำลาแต่เพียงเท่านี้ก่อน ฝนเริ่มตกแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวเข้าบ้านไม่ทันปุ๊บ